My nickname is Um. I'm six years old. I am studying at headstart International School. Today I'm proud to present the story ดาวหินน้อย I hope you will enjoy my story. กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงศิริกาญจน์ เสียงสลัก หนูเป็นตัวแทนจากโรงเรียนนานาชาติ headstart phuket วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องดาวหินน้อย เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งในค่ำคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านดวง พวกมันทอแสงระยิบระยับราวกับแข่งขันกันว่า ว่าดาวดวงใดจะเปล่งประกายแสงออกมาได้สวยที่สุด แต่มีเพียงดาวดวงหนึ่งเท่านั้น ที่ไม่สามารถทอแสงออกมาได้ เขาไม่เคยทอแสงออกมาเลย เพื่อนๆต่างพากันหัวเราะเยาะและเรียกเขาว่า ดาวหินน้อย ดาวหินน้อยรู้สึกว่ามันช่างน่าอับอายเหลือเกิน ทั้งๆที่เขาก็เกิดมาเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ทำไมกันนะ แค่แสงเพียงนิดเดียว ทำไมเขาถึงไม่มี เขาอยากเปล่งประกายแสงออกมาได้เหมือนเพื่อนๆดาวดวงอื่นๆบ้าง เขาจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อจะเพื่อตามหาสิ่งที่ช่วยทำให้เขาสามารถมีแสงเป็นของตัวเอง เขาข้ามน้ำ ข้ามทะเล และข้ามภูเขาใหญ่ๆ อีกสิบสิบลูก ระหว่างทางนั้น เขาได้เจอกับเหล่าก้อนเมฆ สวัสดีค่ะ
สวัสดี เจ้ามาทำอะไรแถวนี้นะ เจ้าชื่อดาวหินน้อยใช่ไหม
ค่ะ
อืม ข้ารู้แล้ว เจ้าอยากเป็นดวงดาวที่สามารถทอแสงออกมาได้ด้วยตัวเอง ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ ท่านรู้ไม่ใช่หรือคะ
รู้สิ ถ้าข้าโกรธกันเจ้ามาหลายพันปีเชียวนะ เอาล่ะ เจ้าจงเดินทางไปตามหาพระอาทิตย์ที่สุดขอบฟ้าไกลโพ้น ข้าหวังว่าเขาจะช่วยเจ้านะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้เจ้าโชคดีนะ ลาก่อน
ดาวหินน้อยได้เริ่มต้นเดินทางไปตามหาพระอาทิตย์ที่สุดขอบฟ้าไกลโพ้น เขาใช้เวลาอยู่หลายคืน แต่ยังไงก็ไม่ได้เจอกับพระอาทิตย์ ไม่มีดาวดวงใดได้เจอกับพระอาทิตย์แม้แต่ดาวดวงเดียว เขาแอบตื่นเต้นและแอบดีใจ เพราะเขาจะได้เป็นดาวดวงแรกที่จะได้เจอกับพระอาทิตย์ ในที่สุดเขาก็มาถึงสุดขอบฟ้า แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรเลย เขาจึงตะโกนเรียกหา คุณพระอาทิตย์คะ คุณพระอาทิตย์คะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรกลับมา แฮมแฮม สวัสดีค่ะคุณพระจันทร์ สวัสดีดาวหินน้อย มาถึงนี่เชียวนะ เจ้าอยากมีแสงขนาดนั้นเชียวหรือ ใช่ค่ะ อยากมีมากๆเลยค่ะ อืม ตอนนี้พระอาทิตย์สหายของข้านอนหลับอยู่ เจ้าโปรดรอที่นี่อีกสักประเดี๋ยว เมื่อรุ่งเช้าเขาจะมาเอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงรุ่งเช้า เหล่านกต่างร้องเพลงประสานเสียง เพื่อต้อนรับวันใหม่ ดาวหินน้อยตั้งตารอ จนในที่สุดพระอาทิตย์ก็ได้ปรากฏขึ้นมา เมื่อดาวหินน้อยเห็นพระอาทิตย์ก็ถึงกับตกใจ โอ้โห พระอาทิตย์ช่างใหญ่เหลือเกิน แสงของพระอาทิตย์ได้ปกคลุมไปถึงครึ่งค่อนโลก คุณพระอาทิตย์คะ
อืม เจ้าเรียกข้าหรือ
ค่ะ
อืม ข้ารู้แล้ว เจ้าชื่อดาวหินน้อยใช่ไหม
ค่ะ
อืม พระจันทร์สหายของข้าได้บอกเรื่องราวของเจ้าให้ข้าฟังแล้ว
ท่านทำให้ข้ามีแสงได้จริงๆเหรอคะ
มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้บ้างล่ะ
ทำได้สิคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่มันช่างเหนื่อยร้อนจริงๆนะ ตอนนี้ข้าต้องไปแล้ว ขอเจ้ารอที่นี่ เมื่อถึงตอนเย็นข้าจะกลับมา จริงสิ ข้าฝากกล่องสมบัติของข้าด้วยนะ เจ้าห้ามเปิดมันเด็ดขาด
ค่ะ พระอาทิตย์ก็ได้จากไป ดาวหินน้อยมองกล่องสมบัติ เอ๊ะ ข้างในนี้มันมีอะไรนะ ทำไมถึงห้ามเปิดมัน แต่อีกใจหนึ่งเราต้องซื่อสัตย์ต่อพระอาทิตย์ เราจะไม่เปิดมันเด็ดขาด เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง มีอีกาสีดำตัวหนึ่งบินมา กากา มันกล่อมให้ดาวหินน้อยเปิดกล่องสมบัติ เปิดเถอะ เปิดเลย เจ้ารู้ไหมว่าข้างในนี้มันมีอะไร ข้ารู้นะ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องไม่รู้แน่ รู้แล้วก็บอกมาสิคะ เพราะข้าไม่อยากปิดมัน ข้าจะบอกเจ้าได้ แต่เจ้าห้ามไปบอกใครนะ ค่ะ ข้างในนี้มีแสงที่สวยที่สุด ถ้าเจ้าเปิดมันออก เจ้าจะกลายเป็นดวงดาวเต็มดวง แม้แต่กระทั่งพระอาทิตย์ก็ยังไม่สวยเท่าเจ้าเลย แต่ถ้าพระอาทิตย์สั่งข้าไว้ดีคะ เปิดเลย สิ่งที่อยู่ข้างในนี้ มันคือความฝันของเจ้าไม่ใช่หรือ ดาวหินน้อย ลังเลกับกล่องสมบัติ ถ้าเปิดตอนนี้เขาก็จะกลายเป็นดวงดาวเต็มดวง แต่ถ้ายังไม่เปิดพระอาทิตย์ก็อาจจะเอากล่องคืนและเขาก็อาจจะไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกต่อไป ไม่ค่ะข้าไม่เปิดมันหรอกค่ะ เพราะท่านมาลีสั่งข้าไว้ฮึและเจ้าจะเสียใจแน่ กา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 ข้าไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของข้าเลย
อืม เจ้าทำถูกแล้ว ดาวหินน้อย
ท่านพระอาทิตย์กลับมาแล้วเหรอคะ
ข้ากลับมาแล้ว พระเจ้าทำให้ข้าได้รู้ว่าเจ้าปฏิเสธอีกาตัวนั้น เอาล่ะ เจ้าลองเปิดกล่องสมบัติดูสิ
ดาวหินน้อยค่อยๆเปิดกล่องสมบัติ ปรากฏว่าข้างในนั้นมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงกล่องเปล่าๆใบหนึ่ง ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่คะ
ดูดีๆ
ดาวหินน้อยลองมองในกล่องสมบัติอีกครั้ง แต่คราวนี้มีแสงสีทองส่องออกมา แล้วค่อยๆกระจายหายไป
เจ้ารู้ไหมแสงที่เจ้ามีคืออะไร
ไม่ ไม่รู้ค่ะ
แสงนี้คือแสงแห่งความซื่อสัตย์ ถ้าในใจของเจ้ายังมีความซื่อสัตย์อยู่ แสงนั้นก็จะติดกับตัวเจ้าตลอดไป
ความซื่อสัตย์เหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ ฮ่า ข้าเริ่มง่วงแล้ว หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ เจ้าดาวสีทอง
ขอบคุณจริงๆค่ะ จากนั้นดาวหินน้อยก็มีชื่อใหม่ว่า ดาวสีทอง ซึ่งเป็นดวงดาวที่สวยที่สุด และเขายังยึดมั่นในความซื่อสัตย์ตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าผู้ใดมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ผู้นั้นก็จะได้รับของขวัญที่วิเศษที่สุดเช่นกัน ขอบคุณค่ะ